สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ในตอนนี้จะเป็นการคุยกันเรื่องโหราศาสตร์ไทยต่อ โดยเรื่องที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของดาวลอย จะเป็นอย่างไรเชิญท่านติดตามกันได้เลยนะครับ ถ้าท่านสังเกตในดวงชะตาของแต่ละท่านเราพิจารณาที่ภพเรือนทั้งสิบสองภพแล้ว ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีโอกาสน้อยมากที่ดาวแต่ละดวงจะสถิตอยู่ในเรือนตนเองหรือที่เรียกกันว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี โดยส่วนใหญ่แล้วดาวต่างๆก็จะไปสถิตอยู่ในราศีที่ไม่ใช่เรือนของตนเอง ดาวเหล่านี้ในทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกกันว่าดาวลอย เมื่อต้องการอ่านดวงชะตาสำหรับท่านที่เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้เมื่อเห็นดาวลอยที่สถิตในดวงชะตาแล้ว บางครั้งท่านก็อาจจะไปต่อไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าจะพยากรณ์ออกมาเช่นไร เนื่องจากในแต่ละดวงชะตาดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวลอยที่ไปอาศัยหรือสถิตอยู่ในราศีที่ไม่ใช่บ้านของตัวเอง และท่านที่เป็นมือใหม่จะเริ่มต้นการอ่านดวงชะตาให้ออกมาเป็นคำพยากรณ์อย่างไรดี ก่อนที่จะเรียนรู้ว่าการอ่านดาวลอยควรจะเริ่มต้นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่ท่านต้องรู้ไว้ก่อนคือ เราจะอ่านดาวลอยไปเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรที่จะได้รับจากการอ่านดาวลอย จริงๆแล้วการอ่านดาวลอยเป็นการอ่านเพื่อนำเอาข้อมูลไปผสมกับการอ่าน ความหมายของภพเรือนชะตานั่นเอง การเพิ่มเติมข้อมูลโดยการผสมความหมายของดาวเข้ามาร่วมด้วย ก็จะทำให้คำพยากรณ์ที่ท่านจะอ่านออกมา มีความสมบูรณ์มากขึ้น จากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าจากดาวทั้งสิบดวงในพื้นดวงชะตานั้นก็มีเพียงดาวหนึ่งดวงเท่านั้นที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี คือดาวศุกร์หรือเลขหกไทยซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะและเจ้าเรือนภพสาชะ ส่วนดาวอีกเก้าดวงไปลอยอยู่ในภพเรือนอื่นๆทั้งสิ้น แม้แต่ดาวตนุรักษ์ของเจ้าชะตาคือพระอาทิตย์ก็ไปลอยอยู่ที่ภพลาภะของเจ้าชะตา ถ้าท่านอยากทราบเรื่องราวด้านการเงินการหารายได้ของเจ้าชะตาเมื่อมองไปที่ภพกระดุมพระก็จะพบว่าไม่มีดาวอะไรสถิตอยู่เลย ท่านที่เพิ่งจะเริ่มต้นอ่านดวงชะตาก็จะต้องตั้งสติ ลำลึกดูว่าภพกระดุมพระของเจ้าชะตานั้นคือราศีกัน มีดาวอะไรเป็นเกษตรเจ้าเรือนในที่นี้ก็คือดาวพุธหรือ เลขสี่ไทยนั่นเอง แต่ดาวพุธเจ้าเรือนกระดุมพระกลับไปลอยสถิตอยู่ดวงเดียวที่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นที่ตั้งของภพวินาศ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถคิดโครงสร้างอ่านคำพยากรณ์ไว้ในใจเบื้องต้นได้ว่ากระดุมพระ วินาศ อย่าลืมนะครับต้องต้องทบทวนนะครับ ที่ท่านได้เรียนผ่านไปแล้วนะครับว่าเราจะตั้งโครงสร้างการพยากรณ์ตามหลักการเดินตามดาวนะครับ แต่ท่านต้องไม่ลืมจุดที่สำคัญคือดาวพุธนั้นนอกจากนอกจากว่าจะทำหน้าที่เป็นกระดุมพระแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นดาวลาภะในดวงชะตาด้วย ดังนั้นเรื่องของกระดุมพระในดวงชะตานี้ก็จะมีเรื่องของลาภะ พ่วงเข้าไปด้วยเล็กน้อยเสมอ จากโครงสร้างการพยากรณ์ที่เมื่อกี้เราพูดถึง ท่านได้คิดระวังไว้ในใจว่ากระดุมพระวินาศนั้น เป็นเพียงโครงสร้างในจังหวะแรกของการเดินตามดาวเท่านั้น แต่ท่านก็สามารถให้คำพยากรณ์แบบพื้นฐานได้ว่า การเงินการแสวงหารายได้สินทรัพย์ของเจ้าชะตานั้นได้มาอย่างไม่ลำบากมากนักหรือได้มาอย่างไม่คาดฝัน ในส่วนรายละเอียดที่มากขึ้นของคำพยากรณ์นั้นท่านจะต้องเดินตามดาวต่อไปอีกจังหวะหนึ่งตามเทคนิคการเดินตามดาวที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ และท่านก็จะสามารถสร้างโครงสร้างคำพยากรณ์ตามเทคนิคนี้เอาไว้ในใจของท่านได้ว่า กระดุมพระวินาศอลิอลิเป็นปรักเกษตรนะครับ จากโครงสร้างนี้ท่านสามารถออกคำพยากรณ์แบบง่ายๆได้ว่าการเงินการแสวงหารายได้สินทรัพย์ ต่างๆของเจ้าชะตานั้นได้มาอย่างไม่ลำบากมากนักหรือได้มาอย่างไม่คาดฝัน แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่ค่อยมั่นคงเพราะความเป็นปรักเกษตรนั่นเองถึงแม้เจ้าชะตาจะมีผู้คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ก็ตาม ในดวงชะตาตามตัวอย่างที่หนึ่งนั้นจะเห็นว่ามีดาวที่ลอยอยู่โดดๆเพียงดวงเดียวในราศีมิถุนอีกราศีหนึ่งนะครับก็คือพระอาทิตย์ ในกรณีนี้หากท่านต้องการอ่านเรื่องราวของพระอาทิตย์ ในดวงชะตานี้ท่านจะอ่านอย่างไร เมื่อกี้เรามองจากภพก่อนนะครับคราวนี้ถ้าเรามองไปที่ดวงชะตาเราเห็นดาวที่ลอยอยู่เฉยๆเราก็จะย้อนหลังจากดาวนะครับด้วย หลักการง่ายๆนะครับในกรณีนี้ก็ ท่านก็ลองถามตัวเองสามข้อง่ายๆว่าเขาเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไร ในกรณีนี้เขาก็คือดาว ที่ลอยอยู่นั่นเองก็คือพระอาทิตย์ มาจากไหนก็คือมาจากภพตนุหรือเป็นดาวตนุลักษ์ ก็มาเพื่อแสดงความเป็นตัวตนของเจ้าชะตานั่นเอง เมื่อทราบแล้วท่านก็จะง่ายขึ้นในการออกโครงสร้างคำพยากรณ์ไว้ในใจตามเทคนิคการเดินตามดาวได้ว่าตนุลาภะวินาศ จากโครงสร้างคำพยากรณ์ที่ท่านลองสร้างเอาไว้ในใจท่านสามารถอ่านออกมาเป็นคำพยากรณ์ได้ว่า ครรลองชีวิตของเจ้าชะตานั้นจะผูกพันอยู่กับลาภผลเจ้าชะตาจะเป็นคนที่หาประโยชน์ใส่ตัวเองได้เก่ง เมื่อมองเห็นโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์ก็จะทำทุกหนทางให้ได้ผลประโยชน์นั้นมาจนบางครั้งอาจจะถูกมองว่าเป็นคนโลภ ทำให้เจ้าชะตามีโอกาสประสบกับปัญหาที่คาดไม่ถึง อาจมีคดีความหรือมีอุบัติภัยซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าชะตาต้องเกิดความเสื่อม ในครรลองชีวิต นอกจากจะใช้หลักการนี้ในการอ่านดาวที่ลอยอยู่ดวงเดียวแล้วสำหรับในราศีที่มีดาวลอยอยู่หลายดวง ก็สามารถใช้หลักการนี้ได้เช่นกันนะครับ เช่นในราศีมังกรท่านจะเห็นว่ามีดาวลอยอยู่สองดวงคือพระจันทร์และราหู ท่านก็สามารถใช้หลักการนี้อ่านแยกเฉพาะดาวดวงใดดวงหนึ่งที่ท่านต้องการได้ แต่เมื่อท่านอ่านเป็นคำพยากรณ์ออกมาท่านก็ต้องไม่ลืม เรื่องที่เคยศึกษามาในตอนที่สิบสี่หรือตอนที่แล้วด้วยนะครับ จากตัวอย่างการอ่านดาวลอยที่ยกมาจะเห็นว่าหากท่านจดจำและทบทวนหลักการอ่านได้อย่างแม่นยำท่านก็จะสามารถอ่านเป็นคำพยากรณ์ออกมาได้ไม่ยากนัก ดังนั้นจึงจำเป็นที่ผู้สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยจะต้องหมั่นทบทวนทำความเข้าใจอยู่เสมอ ก็จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในการเรียนโหราศาสตร์ได้เป็นอย่างดี สำหรับในดวงชะตาจากตัวอย่างที่หนึ่งนั้น ยังมีจุดที่น่าสนใจให้ผู้ที่สนใจติดตามรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ได้สังเกตเพื่อสะสมเป็นความรู้ไว้สำหรับการศึกษาโหราศาสตร์ต่อไปในอนาคต เช่นเรื่องของดาวคู่สมพล ซึ่งในดวงชะตานี้มีดาวคู่สมพลที่จับคู่กันอยู่ในพื้นดวงชะตาถึงสองคู่ด้วยกัน คือ คู่แรกคือดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าไทยนะครับกับดาวอังคารหรือเลขสามไทยเป็นคู่สมพลกันสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์กุมลัคนาอยู่ ถ้าท่านทดลองใช้ความรู้ในช่วงต้นที่ได้ศึกษาผ่านมาแล้วก็จะทราบว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวปุตตะและดาวมรณะที่เข้มแข็งมากเพราะนอกจากจะสถิตร่วมกับดาวอังคารที่เป็นคู่สมพลแล้วยังอยู่ในเรือนของพระอาทิตย์นะครับที่ราศีสิงห์ก็คือเรือนของพระอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่มิตรเป็นเรือนของดาวคู่มิตรเรียกว่าอยู่ในบ้านเพื่อนสนิทอีกด้วยนะครับ ส่วนดาวอังคารเป็นดาวพันธุและดาวสุภะ ที่เข้มแข็งมากเช่นกันเพราะนอกจากจะสถิตอยู่กับดาวคู่สมพลแล้ว ยังได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ที่เทียบเท่ากับตำแหน่งอุดอีกด้วยเรียกได้ว่าดาวคู่สมพลคู่นี้ ส่งผลให้ครรลองชีวิตของเจ้าชะตาประสบกับความสำเร็จอย่างสูงโดยเฉพาะการที่สถิตกุมอยู่กับลัคนาทำให้สามารถส่งผล ให้กับเจ้าชะตาได้โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกกันว่าถึงลัคนานั่นเอง ซึ่งจะรวมถึงส่วนที่เป็นข้อเสียหรือ disadvantage ด้วยนะครับอย่าลืม เพราะยังไงดาวพฤหัสบดีก็ ยังทำหน้าที่ดาวมรณะอยู่ด้วยนั่นเอง เพื่อให้ท่านได้ดูง่ายขึ้นลองพิจารณาจากภาพในตัวอย่างที่สองซึ่งก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ดาวคู่ที่สองก็คือพระจันทร์หรือเลขสองไทยกับราหูหรือเลขแปดไทยนะครับเป็นคู่สมพลกันสถิตอยู่ที่ราศีมังกรภพอลิ พระจันทร์จะทำหน้าที่เป็นดาววินาศมาสถิตภพอลิได้ตำแหน่งเป็นปรักเกษตร ส่วนราหูทำหน้าที่เป็นดาวปัตตนิ มาสถิตอยู่ภพอริ ได้ตำแหน่งมหาจักรในเรือนของเพื่อนคู่มิตรใหญ่อย่างดาวเสาร์จึงมีความเข้มแข็งมากสามารถถ่ายทอดคุณสมบัติ หรืออิทธิพลของตนเองให้กับพระจันทร์ จนพระจันทร์ที่นุ่มนวลก็กลายเป็นพระจันทร์ที่เข้มแข็งขึ้นมาได้ ท่านที่สนใจติดตามมาถึงช่วงนี้สามารถทดลองอ่านดวงชะตานี้กันได้นะครับ ท่านคงจำได้นะครับในตอนที่แล้วเราก็คุยกันถึงเรื่องของการถ่ายทอดอิทธิพลหรือคุณสมบัติของดาวอีกดวงหนึ่งไปให้กับอีกดวงหนึ่งนั่นก็ท่านจะได้ทดลองใช้ในกรณีนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้นะครับในดวงชะตาตามตัวอย่างที่หนึ่งยังมีดาวที่ได้ตำแหน่งที่ดี เอื้อประโยชน์ให้เจ้าชะตาจนก้าวไปสู่ครรลองชีวิตที่สูงส่งได้ เช่นเรื่องของดาวองค์เกณฑ์เรื่องของดาวที่ได้ตำแหน่งอุดเป็นต้น ซึ่งผู้ที่สนใจติดตามรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรก็จะได้ติดตามศึกษาในเรื่องดาวต่างๆนี้อีกต่อไปนะครับ เพราะยังเป็นเรื่องที่ทางรายการยังไม่ได้เอามาเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจติดตามนะครับเราก็เดี๋ยวค่อยๆลงลึกกันไปเรื่อยๆคราวนี้เราลองมาพิจารณาตัวอย่างที่สี่ก็จะเห็นว่าในดวงชะตานั้น มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลคนละดวงชะตากับตัวอย่างที่หนึ่ง สอง สามแล้วนะครับ ดวงชะตานี้มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลมีดาวคู่มิตรกุมลัคนาอยู่คือพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งไทยและดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าไทย แต่ก็ยังมีเกตร่วมราศีอยู่ด้วยเกตก็คือเลขเก้าไทยนะครับและพระอาทิตย์ทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพลาภะส่วนดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะและเจ้าเรือนภพอริ จากตัวอย่างก็จะเห็นว่ามีดาวพุธหรือเลขสี่ไทยที่สถิตอยู่ในเรือนตัวเองเท่านั้น ส่วนดาวอื่นๆล้วนแต่สถิตอยู่ในภพเรือนอื่นๆที่ไม่ใช่ภพเรือนของตนเองทั้งสิ้น ท่านที่สนใจและติดตามรายการมาถึงตรงนี้ ท่านคงสามารถทดลองอ่านดาวลอยในดวงชะตาตัวอย่างนี้ได้โดยท่านใช้หลักการง่ายๆนะครับที่ได้กล่าวกันมาแล้ว คือเขาเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไร เมื่อได้คำตอบแล้วท่านก็ใช้เทคนิคการอ่านดวงชะตาแบบเดิมเดินตามดาวนะครับที่ท่านได้ศึกษามาแล้วก่อนหน้านี้เพียงเท่านี้ท่านก็จะเริ่มพยากรณ์ดวงชะตาแบบง่ายๆได้ตามที่ต้องการ ในดวงชะตานี้ หากท่านสนใจพิจารณาดูจะเห็นว่า ดาวพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้นเป็นภพวินาศของเจ้าชะตานะครับก็คืออยู่ซ้อนหลังลัคนาอยู่ ทำหน้าที่ทั้งเป็นดาวศุภะและดาววินาศรวมทั้งยังสถิตอยู่ร่วมกับดาวเสาร์และราหู ถ้าท่านติดตามรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรตั้งแต่ตอนแรกๆก็จะนึกได้ทันทีว่าจำกันได้ไหมครับ ดาวคู่มิตร ราหูกับเสาเป็นคู่มิตรกันและ คู่ศัตรูพุธอันธพาลวิวาทราหู และถ้าเพิ่มเติมความรู้เรื่องดาวคู่สมพลซึ่ง คงจะเป็นในตอนถัดๆไปนะครับท่านก็จะทราบอีกว่าดาวพุธและดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพลกัน ใช้ความรู้ที่ท่านเคยได้ศึกษามาก็จะสามารถบอกได้ง่ายๆว่า อันนี้เป็นการอ่านคำพยากรณ์ออกมาแบบง่ายๆรวบรัดนะครับว่า เจ้าชะตานี้เป็นผู้ที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศ แต่วาทศิลป์ของเจ้าชะตานั้นก็สามารถสร้างทั้งมิตรและศัตรูได้เช่นกัน ก็คือถ้าใช้วาทศิลป์ ในทางที่ถูกต้องก็สามารถสร้างมิตรได้แต่บางครั้งถ้อยคำหรือวาจาที่ออกมาก็สามารถสร้างศัตรูให้กับเจ้าชะตาได้มากเหมือนกันนะครับ มาถึงตรงนี้หลายท่านที่สนใจติดตาม อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องค่อนข้างยากแต่หากท่านทบทวนในเรื่องต่างๆที่เคยศึกษามาแล้วให้สม่ำเสมอ ท่านก็จะสามารถอ่านคำพยากรณ์ออกมาได้โดยง่าย เรื่องสำคัญสำคัญที่ท่านต้องทบทวนจดจำไว้ให้แม่นยำเพื่อนำมาใช้วิเคราะห์และอ่านดวงชะตาให้แม่นยำยิ่งขึ้น ก็ตั้งแต่เริ่มต้นในตอนแรกๆนะครับที่เคยได้ศึกษาร่วมกันมาเช่น เรื่องของดาวต่างๆทั้งสิบดวงนะครับ ความหมายของดาวที่เป็นคำท่องง่ายๆนะครับอย่างเช่นยศศักดิ์ทายอาทิตย์รูปจริตทายจันทร์นะครับท่านก็จะต้องแม่นยำและสามารถนำมาใช้ขยายความได้ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของดาวคู่มิตรคู่ศัตรูนะครับ ซึ่งท่านก็จะต้องจดจำให้ได้ว่าดาวดวงไหนเป็นมิตรกับดาวดวงไหนอย่างเช่น อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์อะไรแบบนี้นะครับจนไปถึงเรื่องของดาวคู่ศัตรู ซึ่งก็ต้องเริ่มท่องให้แม่นยำแล้วว่าอาทิตย์ผิดอังคารพุธอันธพาลวิวาทราหูก็ไล่ไปเรื่อยๆจนจนจบนะครับก็ต้องหมั่นทบทวนเรื่องของราศีต่างๆตั้งแต่ราศีเมษย้อน เข็มนาฬิกามาจนถึง ส่วนของราศีมีนท่านก็ต้อง จดจำแล้วก็เข้าใจความหมายของแต่ละราศีสัญลักษณ์ประจำราศีธาตุประจำราศี ก็ต้องหมั่นฝึกทบทวน บ่อยๆนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องของภพเรือนต่างๆที่ได้ศึกษามาท่านก็ต้องไล่ให้ถูกต้องนะครับตั้งแต่ตนุกระดุมพระไล่ไปจนถึง วินาศ นอกจากนั้นก็ยังมีเทคนิคการอ่านดวงชะตาที่เราเริ่มต้นมา สองสาม ตอนแล้วนะครับก็ลองทบทวนแล้วก็ออกคำพยากรณ์ด้วยตนเองออกมาบ่อยๆถ้าท่านสามารถทดลองความรู้ที่ได้ศึกษามาทดลองอ่าน ทดลองผสมดาวทดลองผสมภพ อ่านออกมาเป็นคำพยากรณ์แล้วก็ลองปรับขัดเกลาคำพูดของท่านให้กลมกลืนนะครับมันฝึกทบทวนบ่อยๆท่านก็จะชำนาญจนสามารถออกคำพยากรณ์ได้ด้วยตนเองอย่างแม่นยำอย่าลืมนะครับสำหรับทุกท่านที่สนใจในโหราศาสตร์ไทย ท่านสามารถติดตามได้ทางช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรนี้นะครับ ซึ่งทางรายการก็จะถ่ายทอดความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทย ให้กับทุกท่านที่สนใจลงลึกไปเรื่อยๆ ซึ่งท่านที่สนใจถ้าเข้ามาในช่วงหลังก็ต้องไปเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ ตอนบทแรกๆท่านจะได้ปูพื้นฐานมาก่อนนะครับ ส่วนในตอนหน้าจะเป็นความรู้โหราศาสตร์ไทยเรื่องอะไร ก็ก็ต้องอดใจรอกันสักหน่อยนะครับ รับรองว่าเป็นเรื่องที่ท่านสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆ ไปใช้เพิ่มเติมได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับในตอนนี้ก็ ขอสวัสดีครับ